สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโค้ชหนูนะครับ หลายคนนะครับถามเข้ามาบอกว่าอยากเห็นรีวิวนะครับเวลามีลูกค้าเนี่ยช้อปปิ้งสินค้าแล้วมันจะเข้าระบบเราได้ยังไงนะ อยากเห็นยอดเงิน อยากรู้ว่าเวลามีคนช้อปปิ้งเนี่ย ตังมันเข้าในระบบแบบไหนนะครับ ทุกคนถ้าสมมุติว่ามีคนช้อปปิ้งผ่านลิงก์ แอปของเราที่เราส่งไปให้เพื่อนนะครับ ถ้ามีการช้อปปิ้งเกิดขึ้นเนี่ยระบบมันจะแจ้งเตือนมาแบบนี้ นี่ทุกคนหน้าแรกนะ ถ้าเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเงินนะครับ มันจะกระเด้งที่หน้าแอปของเราในหน้าบัญชีตรงนี้นะครับ ทุกคน เนี่ยนะครับปุ๊บเนี่ยวันนี้มีคนมาช้อปปิ้งเนี่ยครับ 2,400 บาทเห็นไหมครับ อันนี้กำไรก็คือเราไม่ได้สต็อกเลยนะครับ เราไม่ได้สต็อกสินค้านะ เราไม่ได้ขายของนะทุกคน ก็คือคนที่โหลดแอปผ่านเราไปอะครับ เขาไปช้อปปิ้งของเขาเอง เข้าใจไหมครับ รายได้ก็จะเข้ามาในส่วนของกำไรอย่างเดียวนะครับ วันนี้เราได้ 2,400 เห็นปะกำไรมันก็จะเด้งแบบเพื่อนๆเนี่ยโชว์แบบเนี้ย 2,000 กว่าบาท 3,000 มั่ง 1,000 มั่ง แล้วแต่จำนวนสินค้าที่เขาช้อปปิ้งไป มันก็จะเด้งอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นออเดอร์ของเรานะครับ เป็นออเดอร์ของเราก็จะมีชื่อเราขึ้นมา วันนี้เราได้ 2,400 แล้วใช่ไหมครับ เวลาเนี้ย วันหนึ่งเราทำงานประจำเรายังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ ต่อวันนะลองคิดดูว่ามีคนช้อปปิ้งสินค้า กี่ชิ้นก็แล้วแต่ แต่วันนี้เราได้ 2,400 วิธีเราไปเช็คนะครับ เราจะไปเช็คว่าเงิน 2,400 เนี้ยลูกค้าช้อปปิ้งอะไรบ้าง เราก็จิ้มไปตรงนี้ครับทุกคน จิ้มไปที่ cash ปุ๊บนะครับ เนี่ยระบบมันก็จะรายงานยอดว่านี่ออเดอร์อันนี้มียอดกำไรที่ ซื้อลูกค้าช้อปปิ้งเนี่ย 2,400 เห็นไหมครับ ยอดออเดอร์อันนี้ก็จะเป็น 3,680 เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาแบบนี้เลยกำไรนะครับกำไรอย่างเดียวนะ 200 กว่าบาทก็มีเห็นป่ะครับ เนี่ยเห็นป่ะ 1,960 บาทก็มี 360 บาทก็มี มันก็จะเข้ามาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ยอดของผมเนี่ยทำมาประมาณ 2 เดือนกว่าได้ 170,000 ละทุกคน ลองคิดดูว่าสมมุติว่าถ้าเรามีแอปพลิเคชันเนี่ยแล้วเราแนะนำเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเยอะๆนะครับ ถ้าเขามีการซื้อเกิดขึ้นนะครับ มีการช้อปปิ้งเกิดขึ้น เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยเราจะมีรายได้ขนาดไหน เราก็คิดดูนะครับทุกคน ทีนี้ พอลูกค้าช้อปปิ้งใช่ไหมมันก็จะมารายงานยอดเราตรงนี้ว่าเขาช้อปปิ้งอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมียอดกำไรขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนเนี่ยที่ผมโชว์ให้เห็นเนี่ย โชว์ให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ มันสามารถเข้าไปเช็คข้อมูล ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าลูกค้าสั่งอะไรไปบ้างนะครับ รายการสินค้าอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ผมจะไม่เข้าไปเช็คนะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ เฮ้ย ดีจะตาย เห็นไหม ไปหาโหลดกันนะทุกคน หลังจากนั้นนะครับ ทีนี้ เราอยากรู้ว่าระบบมันแจ้งเตือนมายังไง แล้วก็รูดลงตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย เห็นปะมันก็จะมีรายงานว่า ใครขายได้บ้างนะครับลูกค้าซื้อ ผ่าน ID ใครบ้างนะครับ ระบบมันก็จะรายงานยอดกำไรกระเด้งเข้ามาให้หมดเลยอย่างของพี่เห็นปะเนี่ยภูทะเนศนะครับ เห็นปะเนี่ยขายได้วันนี้นะครับ ยอดเข้าเมื่อกี้เมื่อ 7 นาทีที่แล้วเห็นปะ 2,400 เห็นไหมครับกำไรรวมวันนี้ได้ 4,800 ไหมครับ เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ลอง โหลดแล้วก็ไปศึกษาเรียนรู้ในระบบนะครับ มีสอนให้ทุกวันเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นนะครับ ทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ย บริษัทจะสอนเทรนทุกวันจนทำเป็นนะ แล้วพอเราทำเป็นปุ๊บเราก็ออกไปสร้างรายได้กันนะครับ ใครมีหนี้มีสินก็สามารถไปปลดหนี้ได้ โอเคนะ ผมก็วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ว่าเงินกำไรเนี่ยมันเด้ง ประมาณแบบนี้นะครับ เวลาเราจะกดถอนเราก็เข้าไปที่ แคชตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะมีคำว่าถอนตรงนี้นะครับ ทุกคน เนี่ยเราก็จิ้มเข้าไปถอน แล้วเราก็ใส่ รหัส ที่เราตั้งไว้นะครับ เราก็เลือกธนาคารที่ถอนเนี่ยเห็นไหมมีคนเด้งมาอีกเห็นไหมครับกำไร 4,403 บาทเห็นปะ เนี่ยเราก็ผูกธนาคารที่เราผูกไว้แล้วกดถอน เนี่ยใส่ธนาคารแล้วก็กดถอนตรงนี้นะครับ เราจะกรอกจำนวนเงินที่ถอนกี่บาทก็แล้วแต่เรานะครับ มันก็จะสมมุติว่าถอน 10,000 นะครับ มันก็จะหัก ภาษีจ่ายรัฐบาลนะครับเนี่ย 3% นะครับเนี่ยเราก็จะเหลือ สมมุติว่าถอน 10,000 ใช่ไหม ปึ๊บ มันก็จะหัก ภาษี 3% ไป 300 บาทนะครับทุกคน แล้วก็หัก ค่า DR point ไปอีก 500 บาท อันนี้จะเป็นเงินสะสมนะครับ เราสามารถไปซื้อสินค้าได้ เป็นเหมือนเงินฝาก โอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้รับเงินสุทธิประมาณ 9,165 บาท ก็กดถอนได้เลย เป็นเงินสดเลย ผ่านตู้ ATM หรือผ่านแอปธนาคารได้เลยนะครับทุกคน ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ทุกคนไปหาโหลดดูเด้อ เพราะว่ามันสามารถสร้างรายได้จริงๆนะครับ และแอปเนี่ยมันสามารถทำง่ายนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยตลอดชีพ จบเลยในแอปเดียว มีสินค้าเซ็ตทดลองแจกฟรีด้วย และคนที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับโหลดแอปครั้งแรกนะฮะ ได้คูปอง ส่วนลดนะครับ ในการสั่งซื้อสินค้าสะสมรวม 300 บาทนะครับ เนี่ย ลองไปหาโหลดกันดูนะ work มากวันนี้ดีใจมากนี่เห็นไหมครับ ชั่วโมงนี้ณเวลานี้นะครับ 2,400 บาท สุดยอดครับทุกคนไปหาโหลดกันนะ โอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามารีวิวใหม่นะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ